โอเคนะคะทุกคน วันนี้นะคะมาสปอยขายสกุชชี่นะคะ คลิปนี้ยังไม่ลงขายนะคะ แต่ว่าจะให้ดูก่อนนะคะ สินค้ามาใหม่ เพียบเลยดูสิทุกคน แล้วก็มีถุงแบบแก้วด้วยนะคะ นี่มีโมนิโมนิมาเพิ่มด้วยนะ นี่แล้วก็เป็นพวกสกุชชี่นะคะ สปอยนะคะ ลงขาย ลงขายวันพฤหัสนะคะ ทุกคน ลงขายพรุ่งนี้นะคะ คลิปนี้สปอยเฉยนะคะ ทุกคน นี่เดี๋ยวให้ดูตัวอย่างนะคะ ก็อยากจะให้ทุกคนแบบนี่เลยเตรียมเงินไว้เลยนะคะ คือแบบน่ารักมากนะ ชิ้นพวกนี้นะคะไม่มีตำหนินะคะ ทุกคนเป็นส่วนมากไม่ใช่ของเรานะคะ จะเป็นของที่ซื้อเก็บไว้นะคะ ทุกคน แล้วก็เอามาปล่อยนะคะ นี่ ราคาก็ถูกๆนะคะ ทุกคน เต็มเลยนะคะ ไม่หมดแค่นี้นะ จะมีมาเพิ่มอีกนะ แล้วก็มีด้านนี้อีกนะคะ ทุกคน นี่นะ เต็มเลย แล้วก็มีอันนี้ด้วย มาแบบคู่เลยนะคะ คลิปนี้สปอยเฉยนะคะ ทุกคน ลงขายวันพฤหัสนะคะ วันพรุ่งนี้นะคะ บ๊ายบาย